ขึ้นมาค่ะ สูง 165 นะคะ สูง 165 ที่นางแบบใส่อก 34 เอว 28 ค่ะ นางแบบจะแจ้งเป็นอกจริงเอวจริงเนาะ แต่ละไซส์ชั่งเผื่อ 2 นิ้วนะคะ แต่ละไซส์ชั่งเผื่อ 2 นิ้วนะ ให้แน่นอนเรื่องรอบอกรอบเอวของตัวเองนะคะ อก 32 หน้าผ้า 34 นะ ค่ะ สุดผ้าอย่าไปคิดว่าเป็นหน้าผ้าเป็นหน้าอกตัวเองนะ อย่าไปคิดว่าเป็นรอบอกตัวเองนะคะ ชั่งเผื่อให้ 2 นิ้ว ใส่ไม่ได้เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราแน่นอนเรื่องรอบอกรอบเอวเนาะ สามารถทักแจ้งรอบอกรอบเอวเข้ามาได้นะคะ อก 32 หน้าผ้า 34 อก 34 หน้าผ้า 36 อก 36 หน้าผ้า 38 อก 38 หน้าผ้า 40 อก 40 หน้าผ้า 42 อก 42 หน้าผ้า 44 นะคะ ชั่งเผื่อ 2 นิ้ว ชั่งเผื่อ 2 นิ้วแต่ละไซส์นะคะ ชั่งเผื่อนะ สวยตามไซส์ สวยตามหุ่น สวยตามงาน สวยตามเทศกาล ตอนนี้ว่างอก 32 34 36 38 40